สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับรีวิวก่อนติดตั้งอีกแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ เดี๋ยววันนี้นะจะแนะนำนะครับ ชุดติดตั้งใน Toyota Revo ฮะ เป็นชุดโปร 29,900 บาทครับ ชุดนี้ลูกค้ายังเพิ่มเติมตอนหลังเพิ่มลำโพงหน้ากระจังเป็น 35,900 ด้วยนะครับ โอเคครับ เรามาดูที่แผงประตูหน้าฮะครึ่งท่อนใหญ่นะครับ Toyota Vigo สิ่งที่เราคุ้นเคยกันดีนะฮะ Power VR Pro ตัวนี้ฮะทำหน้าที่ขับแผงประตูนะฮะแผงประตูหน้า 8644 นะฮะ ลูกค้าเลือกหุ้มหนังนะครับ เป็นสีครีมตัดด้วยสีขาวครับ ดูเรียบร้อยสะอาดสะอ้านดีนะครับ ตู้ตัวนี้นะครับ เป็นตู้นี้ฮะ ตู้ฟาดนะครับผม 10 นิ้วนะฮะ โครงหล่อแม่เหล็ก 2 ก้อนฮะ 156 ครับ ตู้เป็นตู้ RGB ไฟเปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับ Power VR Pro 4 Channel ฮะที่เราคุ้นเคยฮะตัวนี้ฮะ100ตัวไม่มีเสียเลยฮะ ขับแผงหลังนะครับ 8644 เลือกใช้สีไฟ warm ไว้ฮะสำรองไฟด้วย CarX 1 ล้านไมโครฮะ พร้อมกับ 5,008.1 ฮะทำหน้าที่ขับ sub 10 นิ้วฮะ ในตู้ฟาดฮะ งานสวยๆ แบบนี้ฮะสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ใช้ Toyota Revo นะฮะ สนใจที่จะจัดชุดโปรโมชั่นแบบนี้สอบถามเพิ่มเติมนะฮะ ในช่องทาง YouTube Studio นะฮะ รวมถึง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะฮะ สอบถามมันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะฝากไว้เพียงเท่านี้ฮะ เป็นการรีวิวก่อนติดตั้งนะฮะ สนใจทักด่วนนะฮะชุดโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ยังคงมีอยู่ฮะ โอเคนะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ